Sandwish Pit Stop ตอนนี้จะพาทุกคนไปทำชิ้นส่วนรถแข่งคานาด โดยเราจะพาคุณไปดูตั้งแต่การทำ 3D Scanning ออกแบบไฟล์ 3 มิติ สร้างโมด วางผ้า เข้าเตาอบ จนออกมาเป็นชิ้นงานจริง
สนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออลอยจากเลนโซ สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณ ซื้อได้เลยที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ ครบจบในที่เดียว อีกทั้งยังสามารถผ่อนรวมกับตัวรถได้ ไม่ต้องจ่ายเต็มก้อน สะดวกสุดๆ
เราเริ่มต้นงานวันแรกด้วยการสแกนกันชนหน้านะครับ ขั้นแรกเลยเราก็จะติดสติกเกอร์สะท้อนแสงไปตามจุดที่เราจะสแกน สติกเกอร์มันจะเป็นคล้ายๆผ้ากำมะหยี่ การติดก็จะมีการเว้นช่องว่างไปนิดนึงนะครับ ให้มันทั่วชิ้นงานก็พอ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวสแกนเนอร์นะครับ ยิงไปตามส่วนที่เราจะสแกน การสแกนก็จะค่อยๆลากไปเรื่อยๆครับ เหมือนเราถ่ายวิดีโอตัวชิ้นงานครับ ให้เซ็นเซอร์มันจับระยะตามจุดที่เราติดไว้ครับ แต่ว่าปัญหาของเครื่องสแกนก็คือบางทีเวลาเจออะไรที่มันเงาๆเนี่ย มันจะถ่ายไม่ค่อยติด มันจะแบบเหมือนหายไปทะลุไปอะไรอย่างเงี้ยครับ วิธีแก้ปัญหาก็จะใช้สเปรย์ที่มันเป็นเหมือนสเปรย์ฝุ่นแบบนี้ครับ ฉีดไปตามพื้นผิวให้มันเกิดความด้าน ให้มันสะท้อนแสงได้น้อยลงนะครับ จุดที่มีความเงามากๆ เช่นกระจกอะไรอย่างเงี้ยครับ จะสแกนไม่ติดเลย ก็ต้องเอาสเปรย์มาช่วย ไฟล์ที่สแกนออกมาจะไม่ได้แบบเรียบกริบนะครับ ต้องมีการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับรถแข่งคันนี้นะครับ เป็นรถของพี่กิตสุกิตตันตสินะครับ สร้างโดยพี่ตีคาสโนนะครับ โดยที่ใช้ body ของ E92 ผ่านตามกติกา PT Max Newton รุ่นสยาม GT ครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยใช้เป็น M52 ครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่อยู่ในพวก E36 อะไรเงี้ยครับ ซึ่งคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้เครื่องของ E92 ใช่ไหม ก็คืออู่เนี่ยครับมีความเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องนี้เป็นพิเศษ แล้วก็มีการสร้าง setup แบบเดียวกันไว้ในรถหลาย ๆ คันที่แข่งครับ เวลาไปแข่งก็จะสามารถทำให้สลับสับเปลี่ยนชิ้นส่วนกันได้ง่ายครับ แล้วก็มีขั้นตอนการ service แบบเดียวกัน เป็นไปเพื่อความสะดวกในการทำงานนั่นเองครับ สำหรับบอดี้นี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของอู่นี้แล้วก็ของพี่กิตด้วยครับ ดังนั้นก็ยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาเป็นส่วนใหญ่ งานของเราวันนี้ก็คือการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนที่เรียกว่าคานานนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่กันชนหน้า วันนี้ขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างครับคุณน็อต
ขั้นตอนคือสแกนชิ้นส่วนกันชนหน้ารถครับ แล้วก็เอาไว้ใช้ออกแบบขนาดส่วนด้านข้าง
ถ้าเกิดเราไม่สแกนนี่เราสามารถขึ้นชิ้นงานได้ไหม
สามารถขึ้นได้ครับแต่ต้องปั้นเอง
ซึ่งสแกนมันความใกล้เคียงมันประมาณไหนครับ
0.05 มิล
ตอนนี้ขั้นต่อไปเราทำอะไรต่อ
เอาไฟล์สแกนไปทำความสะอาดผิวครับ แล้วก็ออกแบบ แล้วก็ปริ้น3มิติ ก็มาลอง fitting ดูครับว่า ได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ทำแม่พิมพ์
งั้นเดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวผมจะมาตามถ่ายเรื่อยๆครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่า ไอ้ Prepreg Carbon นี่มันเป็นยังไงแล้วก็ทำงานยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ วันแรกของการทำงานนะครับ หลังจากได้แบบของกันชนมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการออกแบบขนาดโดยอ้างอิงจากระยะของกันชนนั่นเองครับ สำหรับการขึ้นไฟล์3มิตินะครับ ต้องอธิบายว่ามันมีด้วยกัน2แบบหลักๆที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ แบบแรกก็คือ Polygon แบบ Polygon เนี่ยจะใช้ได้หลากหลายครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่าสามเหลี่ยมมาต่อกัน หลายๆชิ้นจนกลายเป็นรูปทรงใช้ในพวกเกมพวกอะไรพวกนี้ครับ แบบที่2จะเรียกกันว่า NURBS ครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนรูปทรงเลขาคณิต แบบ NURBS เนี่ยมันจะแม่นกว่าครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการเขียนแบบแล้วก็สร้างไฟล์สำหรับการผลิตครับ อย่างที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ก็จะมีมาตรฐานที่สูงที่สุดก็จะเรียกกันว่า Class A Surface ซึ่งความแม่นยำนี่มันจะแบบเป๊ะมาก ของเราวันนี้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับ เราก็ใช้ โปรแกรมที่ใช้งานง่ายๆก็พออย่างตัวนี้เป็น Rhinoceros ครับ พอออกแบบเสร็จแล้วครับ ก็ Export เป็นไฟล์ STL ได้เลย แล้วก็ส่งให้เครื่อง 3D Print จริงๆจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้เหมือนกันครับ แค่ว่า Export มาให้เป็นไฟล์ตระกูลเนี่ยครับ เครื่อง Print มันถึงจะอ่านได้นะครับ อันนี้ก็คือตัว 3D Print นะครับ ที่ปริ้นออกมาเพื่อทำโมก่อนเป็นขั้นแรกเลย พอเราได้ตัวนี้คุณน็อตก็เอาไปทำเป็นโมตัวนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรคุณน็อต ไฟเบอร์เหรอ
ใช่ครับ เป็นไฟเบอร์ แล้วก็อีพ็อกซี่
โอเค ก็คือ ชิ้นนั้นจะถอดมาจากชิ้นนี้ครับ เพื่อที่ว่าชิ้นนี้จะสร้างชิ้นงานจริงขึ้นมา มันก็จะเหมือนกับว่าแกะแบบมันออกมาครับ
มันจะง่ายกว่าตีกระดาษทำปีกเองครับปกติจะเป็นกระดาษแข็งแล้วก็
อ๋อนึกออกแล้วก็คือปกติก็คือเขาจะต่อขอบมันออกมา
ใช่
เพื่อให้โมมันไอ้นี่ได้ อันนี้ก็คือ เราก็ คุณน็อตก็ปริ้นแนวนี้ออกมาเลยครับปึ๊บขึ้นมาก็จะเห็นว่ามันมี เปลี่ยน filament อยู่ใช่ไหม น่าจะหมด อันนี้ก็คือชิ้นงานจริงที่เห็นเนี่ยครับตรงนี้ปึ๊บซึ่งมันมาจากแบบที่เราไปสแกนกันวันนั้นครับ มันก็จะพอดีเป๊ะเลย อันนี้พอโมเสร็จแล้วต้องเอาไปอบก่อนอบนานขนาดไหนครับ
ประมาณ 12-15 ชั่วโมง
โอ้โห เพื่อความแข็งแรงใช่ไหม
ใช่
เตาที่ใช้อบโมก็จะหน้าตาแบบนี้เลยครับเป็นเตาที่ควบคุมอุณหภูมิได้ซึ่งเรซินที่ใช้ทำโมเนี่ยครับต้องเป็นเกรดที่ทนความร้อนได้เพราะว่าโมเนี่ยจะต้องไปเข้าตู้ autoclave ด้วยครับ หลังจากอบเสร็จนะครับเราก็จะเอาโมมาขัดให้เรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้ด้วยมือก่อนนะครับเป็นการเก็บงานให้มันเรียบร้อยเพราะว่าการแกะโมจาก 3D Print เนี่ยมันจะมีความหยักอยู่พอสมควรเลยก็พยายามขัดให้เรียบที่สุดครับ หลักการทำโมการออกแบบโมเราต้องคิดยังไงบ้างคุณน็อต
อยู่ที่ว่ามันถอดออกจาก ชิ้นงานได้หรือเปล่าแล้วถ้าชิ้นนี้แบบมุมมันแคบเกินแล้วก็ ตัดครึ่งนี้ออกตั้งตรงแล้วก็ค่อยทำชิ้นนี้แยก
ก็คือต้องเผื่อไว้สำหรับการแกะออกจากโมด้วยนะครับ ว่าทำมาแกะไม่ได้นี่ก็คือ ทุบโมทิ้ง
ใช่
<laughs> หลายคนอาจจะสงสัยแล้วแบบนี้ไม่ต้องมีชิ้นมาประกบเหรอ อย่างการออกแบบแบบนี้มันเป็นไงครับคุณน็อต
มันแล้วแต่ครับถ้าคนอยากได้ผิวแบบสองฝั่งที่มันแบบสวยทั้งสองฝั่งอ่ะมันต้องประกบตัวชิ้นงานมันจะหนาๆมันก็ทำได้แต่
ทำได้ทั้งสองแบบ
ใช่
อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีข้างบนก็ได้ครับ
เพราะว่าชิ้นนี้มันอยู่ด้านล่างอยู่แล้วมันโชว์ผิวด้านนี้แบบเน้นๆอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็โมก็พร้อมแล้วครับเหลืออะไรอีกไหมครับพร้อมไหม
น่า
<laughs> ต้องทำอะไรต่อครับ
ปัดเงาครับ
อ๋อให้
ปัดเงา
เงาไอ้นี่เลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ผ้าต้องวางประมาณ6 ถึง 7ชั้น
ครับ
จริงๆมันไม่ต้องถึงก็ได้ครับแต่ว่าผมเพิ่งเคยทำนี้ชิ้นแรกเลย
test ก่อนใช่ไหม
ใช่ save ไว้ก่อน
โอเค โอเค แล้วโมอย่างนี้เราใช้ได้กี่ครั้งอะ แบบมันมีอายุไหม
10-20 ครั้งแต่จริงๆมันก็อยู่ที่การดูแล
อืม
ถ้าตอนเราเข้าถุงแล้ว เวลาดูดสุญญากาศแล้วถุงมันไปล้างขอบล้างอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเกิ
อ๋อ
ดโอกาสบิดตัวแต่ถ้าวางถุงดีๆไม่ให้มันล้าง
ครับ
ก็จะใช้ได้ยาว
ก็ save โมไปด้วย
ใช่
ครับ
แล้วก็ห้ามเก็บไว้แบบ ห้ามตากแดดขึ้นหิ้งนะ
คืนนี้ นี่ครับตัวแม่แบบ คุณน็อตก็ใช้เครื่องขัดแบบนี้ขัดเลยนะครับเอาให้มันเรียบที่สุดครับเพราะว่า พอแกะโมออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นตามพื้นผิวของโมเลยครับก็เลยพยายามขัดให้มันเรียบที่สุดเพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้น พอเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ เงา แบบนี้เลยเรียบเลยคือยิ่งโมเรียบงานก็จะออกมาเรียบนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำ pattern สำหรับตัดผ้าคาร์บอนนะครับ ซึ่งเราก็ใช้สติกเกอร์เนี่ยแหละแล้วก็ ไปลอกลาย ตามรูปทรงของโมของเรานั่นเองครับ แล้วก็ต้องเว้นระยะไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อสำหรับการตัด ซึ่งถ้าเป็นโรงงานใหญ่มากๆเนี่ยครับเขาจะใช้เครื่องจักรทำ pattern มาแต่แรกเลย
ชิ้นแรกอาจจะตัดวางไอ้ส่วนที่มันใหญ่ๆก่อนนะครับให้ตรงตามร่องแล้วก็ชิ้นพวกขา ผมก็จะตัดผ้าเกินมาหน่อยหนึ่ง
อ่าฮะ
ให้มันมาค้ำถึงประมาณเนี้ย
ครับ
ให้มันยึดเชื่อมกันแล้ว ชั้นต่อไปก็ กลับลายเป็น45องศา ให้มันยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงครับเหมือนผ้าที่มันสานกัน
อ๋อ
ลดไปแนวตรงอย่างเดียว พอแรงบิดมุมนี้มันก็
ก็คือไขว้ลายมัน
ใช่ครับกันไว้ทุกมุม
ครับ คุณน็อตอธิบายเรื่องผ้า Prepreg ให้ผมอีกรอบหนึ่งได้ไหมเอาคร่าวๆครับ
คือผ้าที่ เคลือบอีพ็อกซี่มาแล้วครับในปริมาณที่เหมาะสม
ก็คือปกติงาน infusion ก็คือผ้ากับ epoxy แยกกัน
ใช่
ครับส่วนนี้ก็คือเขาเคลือบมา ให้แล้วนะครับ เราเอา pattern เมื่อกี้มาวาดแบบกับผ้าคาร์บอนนะครับ ก็พยายามวางให้ประหยัดมากที่สุดครับเพราะว่า ม้วนหนึ่งก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกันครับ ส่วนลายเนี่ยก็จะมีให้เลือกเหมือนกับคาร์บอนทุกๆลายนั่นแหละครับ แล้วก็ตัดตามแบบได้เลยครับ ซึ่งเราจะต้องตัดหลายชิ้นหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับว่าจำนวนผ้าว่าเราจะวางกี่ชั้นนั่นเอง เช่นอันนี้6ชั้นก็6ชิ้นแบบเดียวกัน
ถ้าเป็นงาน infusion มันจะ เป็นผ้าดิบครับมันจะควบคุมผ้าได้ยากกว่าบางทีมือไปโดนผ้ามันก็ขยับได้
ครับ
แต่นี้คือมันอีพ็อกซี่มันจะล็อก มาเลยโอกาสที่จะขยับน้อย นอกจากจะเอาไดร์เป่า
อ๋อ
บางกรณีที่มัน บางมุมเอาไม่เข้าเราก็ต้องใช้ไดร์เป่าแล้วก็เพื่อดันเข้าไป
ครับ นี่นะครับ ชิ้น Prepreg นะครับ
เริ่มเหนียว
ต้องแช่ไว้ ถ้าเราไม่แช่ไว้นี่ก็คือ เหนียวเลยใช่ไหมฮะ นี่ก็กลับตู้เรียบร้อยครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บมองไม่ค่อยเห็นเลย ตัวผ้าเนี่ยมันเคลือบเรซินมาแล้วครับ สัมผัสมันก็จะเหนียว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 เหมือน คล้ายๆ เขาเรียกอะไรสติกเกอร์ แต่ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น ถ้าเกิดเราไม่ได้ หมายถึงว่าออกจาก ตู้เย็นเมื่อกี้มาแล้วตากทิ้งไว้ มันจะกลายเป็นแบบนี้
ใช่
แต่นี้เราทำอะไรกับมันได้ไหม ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เสียแล้วครับ
<laughs> เสียแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ความยากของ ผ้า Prepreg ก็คืออุณหภูมิครับ ถ้าเกิดว่า มันร้อนมากๆ มันก็จะ แห้งเป็นสาหร่ายเหมือน <laughs> ไอชิ้นข้างนอกเมื่อกี้นะครับ การทำงานก็เลยต้องอยู่ใน ห้องแอร์เพื่อควบคุมอุณหภูมิหน่อยครับ อันนี้คืออะไรครับคุณน็อต
ตัวน้ำยาลอกแบบน้ำยาถอดแบบเวลาอบเสร็จมันก็จะถอดออกมาได้ง่ายมันจะไม่ติดกับตัว
หลังจากตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยครับ คุณน็อตก็จะเริ่มวางผ้า โดยตอนนี้เป็นการลองวางนะครับ ยังไม่ต้องแกะกระดาษรองฮะ เอาให้มันชัวร์ก่อน ส่วนที่เราตัดเกินไว้ก็จะมาเก็บกันตอนนี้นะครับ ก็คือทำให้มันชิดกับโมที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ตัวผ้านี้มันจะมากับกระดาษรองนะครับ แล้วก็ทำการลอกกระดาษออก ความเหนียวก็ประมาณสติกเกอร์ครับ จากนั้นก็พยายามวางให้มันชิดกับโมมากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะส่วนขอบที่จะต้องละเอียดมากเป็นพิเศษ ส่วนที่เกินมาอีกฝั่งก็จะติดอยู่กับปีกของมันนะครับ บางจุดที่เราต้องการขยับนะครับ เราจะใช้ไดร์เป่าผมให้มันร้อน จากนั้นมันถึงจะขยับได้นิดหน่อยครับ เกร็ดความรู้ของผ้า ลายฟอร์สคาร์บอนนะครับ ก็คือ ด้านหนึ่งจะมีลายครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ เป็นแบบ UD คุณน็อตเขาเรียก UD ก็คือ แบบที่ไม่ได้สานมาครับทำไว้ ให้ตัวที่เป็นเศษฟอร์สคาร์บอนเนี่ยมันติดอยู่ด้วยกันเฉยๆครับ นี่ก็เวลาวางผ้าก็ต้อง ดูหน้าของมันนิดนึงครับ แต่ถ้าเป็นแบบว่า ลายปกติก็สองด้านมันก็จะเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาเข้าถุงซีลนะครับ เพื่อที่จะกดผ้าให้มันติดอยู่กับโมนะครับ แล้วก็ทำการซีลให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือ autoclave นะครับที่ ใช้อบนะครับ อันนี้ วันก่อนมันมีเรื่อง setting อะไรที่ ยังไม่จบอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว เตาอบ autoclave ทำงานโดยการใช้ความร้อนแล้วก็แรงดันนะครับ เรซินที่เคลือบผ้า Prepreg อยู่ก็จะถูกละลายแล้วก็ผสานกับเนื้อผ้านั่นเองครับ แล้วก็กำหนดรูปทรงโดยโมที่เราทำนั่นเอง ตอนนี้เราก็รอให้ชิ้นงานเสร็จครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ PGM Carbon นะครับ ชิ้นงานออกมาแล้วนะครับปึ๊บ นี่ก็คือ ออกมาจากโมเรียบร้อยแล้ว เป็นชิ้นแรกนะครับ ก็ ตอนนี้มันยังมีส่วนที่ต้องเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ ก็คือวาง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 ไปครับ แล้วก็ อันนี้เข้า ตู้อบ ก็คือผ้า Prepreg ที่เห็นวันนั้นอะมันจะเป็นเหนียวเหนียวก็คือมันมีเรซินมาอยู่แล้ว อยู่กับเนื้อผ้าเลย ก็อบ จนได้อุณหภูมิมันก็แห้งใช่ไหมครับ แห้งเสร็จก็แกะ ปึ๊บออกมา หน้าตาแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ต้องตัด ตามขอบ ของมัน ให้ได้รูปทรงที่ต้องการครับ หลังจากตัดชิ้นงานแล้วก็ขัดอีกนิดหน่อยครับ ขนาดของเราก็เสร็จเรียบร้อย ปึ๊บ 1.6 มิลนะครับ ชิ้นงาน ประมาณ 1.7 1.8
มันแล้วแต่บางส่วน
แล้วแต่
ถ้าส่วนปลายผมว่าน่าจะประมาณ 1.5
ครับ
แต่ถ้าส่วนที่ดามเนี่ยนะ ผมวางไว้ประมาณ2
ครับ อ๋อ 2 มิล ก็คือประมาณกี่ชั้นครับอันนี้
4ชั้น
โอ้โห
4ชั้นแล้วก็มีเสริมอันนี้อีกชั้นหนึ่ง
โอเค ถ้ามองตรงนี้จะเห็นเลยว่ามันหนากว่านะครับ ตรงโคนมันนะครับ อย่างอันนี้คุณน็อตวางผ้าอะไรยังไงบ้างครับ
ชั้นแรกกับชั้นสุดท้ายผมวาง ลายฟอสครับ แล้วก็ไอตัวชั้นเสริมความแข็งแรงผมวางผ้า 400 กรัม ตัวลาย 12K มันจะหนากว่า 200 กรัม
โปรเจกต์นี้ถ้าเกิด ต่อเนื่องเลยทุกวันน่าจะประมาณกี่วันเสร็จครับ
วันแรกสามารถสแกนแล้วออกแบบได้เลย แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นปริ้นถ้า ไม่ผิดพลาดไม่ล้มเหลวไม่มีปัญหาก็ วันเดียวครับทำแม่พิมพ์ก็ใช้เวลาอีก1วัน
ครับ
แล้วก็ต้องอบแม่พิมพ์เพื่อให้มันรองรับแรงดันแล้วก็ความร้อนครับอีกวันหนึ่งก็วางผ้าได้เลย
นี่ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ครับอย่างชิ้นนี้
ประมาณ3ชั่วโมงครับ
โอ้เร็วมากนะพูดถึง
ใช่
จบโปรเจกต์ครับเดี๋ยวส่วนที่เหลือผมจะไปเก็บภาพตอน ติดตั้งกับรถเรียบร้อยแล้วว่ามันจะออกมาหน้าตายังไง ก่อนไปสนามถัดไปก็ขอจูนกันหน่อยครับ เหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้
เหลือประมาณ310
จาก
จาก390
เชี่ย
เพราะว่า เรามีรถอีกคันหนึ่งแล้วไงรถคันนี้อยากจะ คงคอนเซปต์ว่าเหนียวทนแล้วก็เป็นรถสำรองของคนในทีม
อ่า อ๋อ
คือหมายใจว่าให้มันวิ่งได้ทั้งปีแบบไม่พังเลย
อ่า
ก็เลยต้องเอามาน้อยๆ เดี๋ยวเพิ่มคนเอา
กันมา นี่มาอวดมาอวด เดี๋ยวไปดูครับตอนนี้ อีกกี่วันสนามแรกพี่ อีกกี่วันสนามแรกนะ <laughs> วันศุกร์
อันนี้ ถามหรือตอกย้ำเนี่ย อีก2 วันเดินทาง
<laughs> อีก 2 วัน อีก2 วันก็เดินทางแล้วครับตอนนี้กำลังจูนอยู่ครับ ปีนี้นับเป็นปีแรกนะครับสำหรับการจัดอุตรดิตถ์ Street Circuit และชิ้นส่วนก็ถูกติดตั้งกับรถแข่งเรียบร้อย สำหรับหน้าที่ของ canard นะครับนั่นก็คือการจัดเรียงอากาศให้วิ่งอ้อมล้อไป แล้วก็ช่วย balance แรงกดระหว่างหน้ากับหลังนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ได้ผลหรือเปล่านะอันนี้ก็คือเราแกะแบบมาจากของที่เขาใช้กันใน M3 เนี่ยแหละ สำหรับอุตรดิตถ์ Street Circuit นะครับจะจัดรอบสนามกีฬาพญาพิชัยดาบหัก โดยที่โซนตรงกลางเนี่ยจะเป็น pit แล้วก็คนดูสามารถยืนดูได้รอบๆแบบนี้เลยครับ จะมีช่วงเวลาให้สามารถเดินข้ามเข้าไปในโซนตรงกลางได้นะครับเข้าไปก็จะมีลานกิจกรรมสามารถเข้าไปดูการแข่งแบบนี้ก็ได้หรือไปเดินเล่นตามพิทแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ช่วงเย็นก็จะมีกิจกรรม Hot Lap ด้วยครับให้คนดูขึ้นมานั่งรถแล้วก็วนรอบสนามสัก 2-3 รอบ จากนั้นก็จะจอดรถและให้คนมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ บรรยากาศช่วงกลางคืนนี่ดีมากเลยเพราะว่าจะมีการจัดไฟตามถนนแล้วก็รถแข่งก็จะมาจอดตามทางแบบนี้ พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ก็ให้ความสนใจอย่างมากครับเข้ามาเดินเที่ยวกันเต็มเลย ผมคิดว่าการทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะมันเป็นเหมือนการให้คนเข้าถึงการแข่งในอีกรูปแบบหนึ่ง นี้ก็จะจัดทุกวันครับเพราะว่าปิดถนนยาวเลยตั้งแต่ วันซ้อมวัน qualify แล้วก็วันแข่งนะครับรวมแล้วก็ประมาณ3วัน ส่วนตรงกลางก็จะมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีอาหารขายครับถือว่าเป็นงานที่ครบเครื่องมากเลยผมชอบมากเลยอยากให้จัดบ่อยๆ ครับPGM Carbon มีบริการอะไรบ้างครับ
แทบจะครบในงานยานยนต์เลยครับ มีตั้งแต่สแกน3มิติปริ้น3มิติครับ ผลิตโมลสำหรับใช้กับงาน Prepreg Autoclave แล้วก็ ผลิตชิ้นส่วน Carbon Fiber ได้ทุกอย่างครับ
ก็ขอฝาก PGM Carbon ไว้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าเกิดใครสนใจอยากผลิตชิ้นส่วนคาร์บอนหรือว่ามีคำถามเรื่องการใช้ผ้า Prepreg เนี่ยครับติดต่อคุณน็อตไปได้เลยนะครับผม
สนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออลลอยจากเลนโซ สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณ ซื้อได้เลยที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ ครบจบในที่เดียว อีกทั้งยังสามารถผ่อนรวมกับตัวรถได้ ไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆ